ไปแล้วครับ ไปรับรถ ขึ้นไปเลยหาจังหวะขาเร่งอย่าตก เนี่ยเนื้อข้างหน้านะครับเตรียมตัวใส่เลย ตบเกียร์เลย เรียบร้อย เกียร์ว่าวหรือว่าเกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่งพี่ผิดจังหวะลงมาใหม่ ไป ถึงตาผมละ โอเคไป เห็นไหมประมาณนี้โอเคอ่ะไปพร้อมไปเกียร์หนึ่งพี่ ต่อคันเร่งเข้าไป ส่งไปเลยข้ามไปเลยข้ามไปเลยอย่าเบรก นั่นแหละส่งไปเลย ถูก นั่นแหละ ส่งไปเลยไป เออ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ถูก <laughs> รถอะไรก็ไปได้ป้าเจอกันข้างบนไป ไป เอาละเว้ย นะครับต่อไปเลย เยี่ยม ไปเลยยาวเลยยาวเลย ยาวนะพี่ ขึ้นไปเลย ไปยาวคือยาวเลย ไปทำการรับรถไปเลยพี่ งัดไปเลย ไป เก็บบรรยากาศครับ วันนี้แกก็สุดยอดเนอะแกมาแต่ขนาดนี้ก็ไม่ใช่ธรรมดาเนอะ เนี่ยเปิดส่งไปเลย นั่นนะครับเปิดส่งไปเลย นั่นนะขึ้นไปเลย วันนี้ต้องถึงยอดดอยขึ้นได้ครับวันนี้ โอเค ไปแล้วก็ดีไปแล้วครับ จะถึงแล้วครับจะถึงแล้วจะถึงแล้ว เอาแล้วนะครับผมบอลนังเกต เดินทางมาถึงแล้ว สุดยอด ว้าวจอด ขอต้อนรับสู่ม่อนอังเกต คุณสุดยอดมาก คุณบอกความรู้สึกผมดิ
ยอด
สุดยอดมากคุณถึงแล้ว
ถึงแล้วครับ
คุณเยี่ยมมากคุณเยี่ยมมากนี่สักขีพยานนี่ไปเอารถไปจอดเลย รถอะไรก็ไปได้มาเชิญ ถึงแล้ววะเฮ้ย โอ้โห กว่าจะมาถึงเนอะจอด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  หา ปุ่นผากูปุ่น หนตังยากอ่ะ มาไงเจ้าน้อง
ผมแค่ขึ้นมาถึงเนี่ยก็ขึ้นมาถึงได้ยินเสียงรถขึ้นมานี่เว้ยอันละตัวไหนน้องน่ะ
ขอต้อนรับโอ้โหดีมซูเปอร์ครับกูเอาไม่ใช่ดีมโซเนซูเปอร์ครับฮานอมันมาได้เห็นหรือยังมันมาได้เห็นหรือยัง
จริงมาได้จริง
รถสุดยอดอ่ะคุณสุดยอดมาก
ยอด
มาธรรมดานะครับ โอ้
มาไอ้ต้อม
ฮะ แม่เสมอกูมาหันมาเลยส่งนอส่ง โอเคครับผมโอ้ขาอ่อนขาอ่อน ขาอ่อน โอเคครับ
โอเคครับผมยังไม่คิดว่าผมจะมาถึง
สุดยอดก็ เอีย รถอะไรก็ไปได้ครับวันนี้สุดยอด ปาน้องๆตัวเนินมานี่ โอเคติดตามรับชมในกล้องโทรศัพท์ครับขออนุญาตทำการหยุด record ก่อน สุดยอด เยี่ยม มาวันนี้นะครับต้อมกระชายดำเดินทางขึ้นมาทำการส่งรถโซนิค KTM เพื่อกับไอ้สมาน ขอส่งเสียงหน่อยเจ้าของรถ
ยอดครับ
ดังๆเลยพี่มา
เอาละไปอย่าง
วันนี้เส้นทางที่ผมปามาไปเยี่ยมครับเหมาะนางเกต งามมั้ง
งามครับ
บรรยากาศงามเนาะ
ครับบรรยากาศเหมาะขนาดเลย
สุดยอดรถที่ผมไปฮื้อไปเยี่ยมห้อง
ประทับใจครับ แฮง
งามนะครับเนาะรถ
ยอด
พี่ขึ้นมาครับรถวันนี้นะครับถือว่าพี่สุดยอดถ้าที่สำคัญที่จะเอาหนึ่งตัวคืออย่าง
เสื้อครับผม
เสื้อ TKD ได้เป็นตุ๊กเป็นยาก เจนกูจะได้บ้างอ๋อ ก้อนคิดเตือ
สอง
อ่ะสาระอาตมานะครับเสื้อเนี่ยเป็นเสื้อประจำรถ คนที่ผมสร้างรถเฮือจะมีเสื้อประจำตัวหนึ่งตัว ขอทำการถอดใส่ได้เลยครับผมผมส่งมอบให้พี่แล้วมา ก็บดีนี้ครับก็จะเป็นประจำของผมคือพิธีทำการส่งมอบเสื้อ TKD เสื้อกลัวจะได้ก็ยังหวานเนอะ อีทพ่อง อีทพ่อง นี่ครับรถอะไรก็ไปได้ มาเอาเสื้อกันหน่อยทำการมอบเสื้อครับใส่เลยเลยพี่ ใส่เลย แค่ได้ขนาดอย่างเสื้อตัวเนี้ย
ขอโทษ
คุ้มเนาะ
อันแบบ นี่แหละมันแบบขึ้นมา
บัขึ้นมามั้งเหรอ ใส่ดีใส่ดีใส่ดีครับ นี่ ขอร้อนด้วยว่า นี่แหละครับ ผมต้อมกระชายดำในนาม TKD Enduro Thailand ขอทำการส่งมอบรถ โซนิค KTM รถสั่งสร้างพร้อมกับเสื้อประจำตัวฮื้อไอ้หมานวันนี้ท่านเข้ามาสู่ในสังกัด TKD เป็นที่เรียบร้อยขอบคุณมากครับผม
ครับผมครับ
ต้อนรับครับโอ้สุดยอด รับชมคันต่อไปครับผมมันแน่นอน